วันนี้ฝนไล่มาเป็นแถบเริ่มจะตกหนักหลายพื้นที่ กระจายตัวเพิ่มมากขึ้น 40 จังหวัดหนักถึงหนักมากพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิพรลุงพลาชัยทาง Facebook วันศุกร์ที่ 15 สิงหาคมในช่วงเที่ยงนะครับเป็นไงกันบ้างครับ จากที่แอดมินแจ้งเตือนฝนเริ่มมาตั้งแต่ 10 ถึง 14 สิงหาคม ชุดแรก แต่นะครับตั้งแต่ในวันนี้เป็นต้นไป 15 สิงหาคม จนถึง 18 สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งฝนในชุดนี้จะเป็นชุดที่ตกหนักสุดและพีคที่สุดนะครับ ซึ่งนะครับลักษณะของการตกจะมาจากปัจจัยคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวจากทะเลจีนใต้ทางฝั่งล่างขึ้นฝั่งบน มุ่งหน้าเคลื่อนตัวมาทางเกาะไหหลำและอ่าวตังเกีย รวมถึงเวียดนามตอนบนและประเทศจีนทางตอนใต้ต่อไปนะครับ ซึ่งจะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ดึงฝนมาเลี้ยงในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ฝั่งตะวันออก ฝนจะเคลื่อนจากฝั่งตะวันตกมาฝั่งตะวันออก ตามแนวการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ ไม่ได้มีพายุก่อตัวนะครับในช่วงนี้ แต่ก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำที่พอจะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงขึ้น ดังนั้นนะครับในหลายพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับฝนในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา ซึ่งบ่นกันเลยนะครับในหลายพื้นที่ว่าฝนน้อยบ้าง ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลบ้าง ฤดูฝนแทบจะเหมือนกับฤดูร้อนเลย เพราะฝนแทบจะไม่ตกเลยนะครับหลายพื้นที่เลย บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ตกก็ตกบ้างกระหยุมกระหยิมนะครับ เมฆไหลผ่านอ้อมไปอ้อมมาแต่ความชื้นไม่มี มีแค่ความร้อนเข้ามาปะทะ ดังนั้นฝนจึงเกิดขึ้นได้ยากมาก บวกกับแนวร่องมรสุม ที่ก่อนหน้านี้ขยับเลื่อนขึ้นไปปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้เวียดนามทางตอนบน และหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งบนทั้งลาวตอนบนและเวียดนามทางตอนบน ดังนั้นแนวฝนที่เกิดขึ้นโดยส่วนใหญ่ ก็จะตกบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนบนซะเป็นส่วนมากนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ฝั่งล่างก็ตกกระหยุมกระหยิมตกบ้างไม่ตกบ้าง เมฆลอยผ่านบ้างนะครับ บางพื้นที่ตก ปริมาณการกระจายตัวของกลุ่มฝนก็ไม่ได้เลย แทบจะไม่ได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมเลยนะครับ หลายพื้นที่บ่นแล้งแล้งจริงๆนะครับ จากที่แฟนคลับ FC ส่งภาพมาให้ดู ตามที่แอดมินได้ลงในคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ว่าไอ้ด้านของต้นข้าวเริ่มห่อใบ ต้นข้าวเหลืองยืนต้นตายก็มีนะครับ ในหลายพื้นที่เลย แอดมินรับทราบสภาพอากาศนะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้ก็เป็นกำลังใจให้ เพราะแอดมินไม่สามารถเสกฝนได้เช่นกันนะครับ หลังจาก 10 สิงหาคมเป็นต้นมานะครับ ในบางพื้นที่เริ่มได้รับฝนกันแล้ว โดยเฉพาะพื้นที่บ้านของแอดมินก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนอง โดยเฉพาะในตอนกลางคืนนะครับ ตกข้ามคืนเลยนะครับ ตั้งแต่ 10 ถึง 11 13 ถึง 14 สิงหาคม ส่วน 12 ก็มีตกในตอนกลางวันนะครับ 14 เมื่อวานนี้ก็ตกลงมานะครับ ตกลงมาหลายรอบเลยประมาณ 4 รอบ รอบ 1 รอบ 2 นะครับ เป็นฝนรินไปปล่อยเข้ามาไม่พอได้รับน้ำ รอบ 3 นี้ตกหนักตกแรงหน่อยนะครับ แต่ก็ตกไม่นานประมาณ 10 นาที ส่วนรอบที่ 4 ก็เป็นฝนรินไปปล่อยเข้ามานะครับ ในตอนกลางคืนเมื่อคืนนี้ ซึ่งนะครับฝนเริ่มชุกเข้ามาแล้วนะครับ บางพื้นที่ ส่วนเมื่อคืนนี้หลายพื้นที่นะครับ ก็เริ่มได้รับฝนกันแล้วนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่อีสานทางตอนกลางถึงตอนล่าง ที่ยังรอฝนในการทำเกษตรกรรม ภาคกลางก็เริ่มได้รับฝนกันแล้วนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมา พื้นที่ไหนที่เริ่มได้รับฝนกันแล้วบ้าง ก็อย่าลืมรายงานข่าวกันเข้ามานะครับ จากฝนที่เริ่มเข้ามาวันแรกเมื่อวานนี้ตามที่แอดมินได้แจ้งเตือนนะครับว่าบริเวณพื้นที่เมืองใหญ่ๆก็ต้องเฝ้าระวังในด้านของน้ำท่วมขังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำรอระบายก็เกิดขึ้นแล้วนะครับเมื่อวานนี้โดยเฉพาะนะครับที่บริเวณพื้นที่เมืองโคราชนะครับนครราชสีมา 14 สิงหาคมเมื่อวานนี้แยกหัวทะเลนะครับน้ำท่วมนะครับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอระบายอย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้นะครับ นอกจากนั้นที่ขอนแก่นนะครับหลายตรอกซอกซอยเลยเกิดน้ำท่วมขังรอระบายจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับตกแช่ทำให้เกิดน้ำท่วมอย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้นะครับโดยเฉพาะนะครับบริเวณพื้นที่หน้ามอภาคนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ในช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ 18:20 น.นะครับ ในวันนี้ลักษณะของฝนก็ยังคงเป็นเหมือนกับเมื่อวานนี้นะครับแต่ปริมาณการกระจายตัวของฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับและจะมีฝนตกหนัก หลายพื้นที่เลยนะครับได้หนักมากบางพื้นที่ฝนตกหนักหลายพื้นที่ในวันนี้ก็จะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครขอนแก่นเพชรบูรณ์ชัยภูมินครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีนครราชสีมา นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราระยองกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีระยอง กาญจนบุรีราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีภูเก็ตกระบี่และนครศรีธรรมราชนะครับส่วนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักมากก็จะมีจันทบุรีตราดระนองและพังงานะครับ ในวันนี้นะครับฝนจะพีคสุด 15-18 สิงหาคมหลังจากนั้น 19-22 สิงหาคมฝนจะลดลงกว่าในช่วงนี้นะครับและ 23 จนถึง 27 สิงหาคมฝนจะเพิ่มขึ้นอีกติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะครับเดี๋ยวมินจะพามาเช็คพิกัดปักหมุดพื้นที่ฝนนะครับจะเริ่มจาก 13 นาฬิกา 15 สิงหาคม ฝนเน้นบริเวณพื้นที่เพชรบูรณ์ 8.1 บ้านท่าพล 4 บ้านทุ่งพระ 10.5 บ้านหนองอีเลิง 6.1 ชุมแพ 2 เกษตรสมบูรณ์ 9.4 บ้านหนองรวกพัฒนา 8.6 บ้านหนองดินดำ 5.8 สตึก 16 สนม 2.3 บึงบุญ 7.5 ยางชุมน้อย 7 ศรีสะเกษ 9 กันทรารม 15 พายุ 8.7 สำโรง 13.7 อุบลราชธานี 7.5 เดชอุดม 8.4 เบญจลักษ์ 11.1 กันทลักษ์ 8.7 ไพรบึง 9.4 พายุ 7.1 อุ้มผาง 4.7 ทองผาภูมิ 1.5 หัวหิน 1.6 ชุมพร 4 บางสะพานน้อย 4.5 เกาะ 2 6.1 หลังสวน 4.5 ท่าชนะ 2.1 คุระบุรี 8.6 สุราษฎร์ธานี 1.5 ตะกั่วป่า 8.8 พังงา 8.6 ภูเก็ต 6 กระบี่ 7 บ้านศาลาดาน 2.8 15 นาฬิกาพิษณุโลก 4.2 เชียงใหม่ 2.6 ขอนแก่น 3.6 โพชัย 3 อุบลราชธานี 4.7 สุรินทร์ 2.5 นครราชสีมา 1.4 วิเชียรบุรี 3.6 นครสวรรค์ 2.2 อุ้มผาง 4.3 บ้านไร่ 17.4 ลานสัก 10.2 อุทัยธานี 5.3 หันคา 8 ห้วยกระเจ้า 11.2 ไซโยก 9 ทองผาภูมิ 7.7 กาญจนบุรี 8.4 ราชบุรี 11.6 เพชรบุรี 18.5 ชุมพร 2.9 นครศรีธรรมราช 7.1 ต่อไปจะพาไปดู การพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 15-16 สิงหาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาและสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางพื้นที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนมากบริเวณนครสวรรค์ สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา และสูงสุด 34-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 31-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศา และสูงสุด 34-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 70 ตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 28-33 องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ